ระดับน้ำมูลที่ไหลผ่านจังหวัดอุบลราชธานีเริ่มลดระดับลงอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะระดับน้ำที่จุดวัดน้ำ M7 สะพานเสรีประชาธิปไตยเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีระดับน้ำอยู่ที่ 5 เมตรห่างจากตลิ่งเกือบ 3 เมตรแล้วก็มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องเพราะว่าไม่มีน้ำฝนและไม่มีน้ำเหนือในพื้นที่ต้นน้ำมูลและชีไหลลงมาสมทบหลังจากสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่เริ่มคลี่คลาย คุณผู้ชมคะสถานการณ์น้ำมูลที่มีแนวโน้มลดลงทำให้นายสุประสิทธิ์กเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีในฐานะประธานคณะทำงานบริหารจัดการน้ำเขื่อนปากมูลจังหวัดอุบลราชธานีมีการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำเขื่อนปากมูลเพื่อดำเนินการปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลทั้ง 8 บานสำหรับกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูหนาวและฤดูร้อนระหว่างปี 2567 ถึง 2568 ค่ะ โดยจะเริ่มปิดประตูน้ำเขื่อนปากมูลเมื่อระดับน้ำที่สถานีวัดน้ำ M7 สะพานเสรีประชาธิปไตยอำเภอเมืองอุบลราชธานีมีระดับน้ำอยู่ที่ 108 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางหรือว่าระดับน้ำมูลอยู่ที่ 3 เมตร ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานียังระบุด้วยนะคะว่าหลังจากนี้ค่ะจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบประกาศแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำมูลรับทราบข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและเตรียมรับมือกับระดับน้ำมูลที่จะเปลี่ยนแปลงหลังจากปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูล โดยผู้นำท้องถิ่นจะต้องแจ้งให้ประชาชนในพื้นที่รับทราบล่วงหน้า 3 วันก่อนที่จะมีการปิดประตูเขื่อนปากมูลเพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ